สวัสดีครับ วันนี้เราสามคนจะมาพามารีวิวที่พักโรงแรมที่พัทยานะครับผมเปิดใหม่ได้ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะ ชื่อโรงแรมชื่อว่าอะไรครับ
โรงแรม Best Western ค่ะ Premier Pattaya ค่ะ
ครับผม ในโรงแรมก็จะเป็นเปิดใหม่นะ ได้เปิดวันที่ เจ็ด มิถุนาเพิ่งเปิดเอง เราก็มารีวิวกันนี่ด้านใน เดี๋ยวจะพาไปเช็คอินแล้วก็ไปดูห้องนะครับ แล้วก็วิวของโรงแรมกัน ครับผม บ๊ายบายเร็ว ไปดูกันเลย หนึ่ง สอง สาม ปิดจิ๊บ เอาไป เข้าไป ไปเช็คอินกัน นี่นะ ห้อง สี่หนึ่งสอง ไปเลย เปิดจึ๊บ สี่หนึ่งสอง
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกดินตรงหน้าหาด
ครับ โอ้โห
เหมือนเดิมเลย เข้ามาก็
ใหญ่กว่าเดิมอีก
ตรงนี้เขาใหญ่ที่เขาใหญ่ที่
อันนี้
เฮ้ยมีไฟฉายได้อีกแล้ว ว้าว
ว้าว
อ้า Oh my god
อันนี้เป็นห้องใหม่นะครับ สี่หนึ่งสอง Exclusive
ไม่มีไม่มีที่กินข้าวเลย
เตียงหันออกทะเลเลย เปิด เปิดม่านเลยครับ เฮ้ย
ว้าว
ดูหันหน้าออกนอกทะเลเลย
ว้า
ไว้ติดต้นไม้ โอเค นี่หันหน้าออกนอกทะเลนะครับ ไปดูข้างล่าง
เพื่อน
ห้องเหมือน
นี่ภายนอก ไม่ถอดรองเท้าก่อนนะลูก หันหน้าเข้าทะเล แต่ต้นไม้บัง
บุ๋มบุ๋มบุ๋ม
น่าจะอยู่ผิดห้อง
นอนดีกว่าง่วง
ต้องนู่นทะเลอยู่นู่น
บายบาย
อ่างใหญ่อยู่ นี่ ห้องก็ถือว่าโอเคครับ ใหญ่ ใหญ่อยู่
พ่อเดี๋ยวเดี๋ยวฟ้ามีอะไรให้ดูเลยเฮ้ยเชื่อมต่อ
อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำ
เฮ้ยเชื่อมต่อด้วย
เชื่อมกับห้องนอน
เสียงอะไรอ่ะ
ครับผม โอเคครับ
ปิงปอง
ขอบคุณครับ ก็กำลังจะไปเล่นสระว่ายน้ำด้านบนนะครับ อยู่ชั้นแปด แต่เราอยู่ชั้นสี่ อ้าว รีบเปิดรอ สุดยอด
สุดยอดมาก
ถึงแล้วชั้นเจ็ด เฮ้ย ชั้นแปด อันนี้จะเป็น บรรยากาศสระว่ายน้ำชั้นแปดนะครับ ตอนกลางวัน ที่โรงแรม
ว้า
สวยมากครับ
ว ฟอร์มีลึงมากเลยว่า
หรอ
แต่ฟ้าเจอถึงเฉย
ครับ สระว่ายน้ำนี้ประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ ไม่ลึกเท่าไหร่ เด็กเล่นได้
จะจมอยู่แล้วฟอสอะ
<laughs> จะจมเลยเหรอ
ใช่ เมื่อกี้ก็แกงทำ
นี่ แต่ก็จะร้อนหน่อยนะ ตอนกลางวันแต่สวยมากครับ
แล้วพ่อเล่นกับฟ้าหน่อย
ด้านหลังก็ จะมีที่นั่งอีกนะครับ ตอนกลางคืนนั่งได้นะ ตรงนี้ก็จะมีที่นั่งทานอาหาร นั่งพักเอาของมาวางตรงนี้ได้ แต่สระจะอยู่ด้านหลังนู้น ฟอร์มนี่ลูกร้อนกลับมา
โอเครองเท้ากัน พ่อเล่นน้ำกับพ่อได้ไหมพ่อเปลี่ยนพ่อ พ่อพ่อพ่อไปเปลี่ยนชุดก่อนสิ
ได้ครับ แป๊บหนึ่งนะ
โอ๊ยไฟ
อันนี้จะเป็นบ่อแช่
ไฟไม่เท้าไฟไม่เท้าไฟไม่เท้า
มีอยู่สองบ่อ ตรงนู้นอีกสองบ่อครับ
ตรงนี้พอชอบ
โอเคครับ
มันเย็นดี
ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มนะครับ เรากำลังจะไปกินข้าวกัน อันนี้ก็ด้านล่างโรงแรมนะครับ
ไม่มีข้าว
อันนี้จะเป็นห้องอาหารตอนเช้า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแล้วผมจะมารีวิวให้อีกทีหนึ่ง นี่ด้านล่าง มีสะพานเชื่อมไปทะเลนะครับ พอดีว่าตอนเช้าไม่ได้ถ่ายเนาะ เข้ามาก็บ่ายสอง เหนื่อย นอนหลับ นี่ ทางไปทะเล จะมีร้านอาหารอยู่ตรงนู้นเนี่ย มีดวงไฟตรงนู้น อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารริมทะเล ร้านไหน
เล่นไฟจัง
ตอนนี้ผมก็ลงมากินอาหารเช้าที่ข้างล่างโรงแรมนะครับ ที่เขาจัดไว้ให้ ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะครับ มันจะเป็นชุด
สวยมากด้วย
ใช่ นี่ เดี๋ยวกินเสร็จเราจะพาไป ทะเล ต้องเดินไปที่สะพานตรงนู้น
เล่นแล้วก็เล่นน้ำจากน้ำขึ้นบนด้วย
อันนี้ทางเดินไปหาด เป็นสะพานยาวๆแบบนี้เลย เดี๋ยวถึงหาดแล้วผมให้ดูอีกทีนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นมุมโรงแรมนะครับ ที่มองจากตรงสะพานเนาะถ่ายขึ้นไป นี่ตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำด้านบน ตรงบนนี้ นี่จะเป็นห้องพัก แถวหน้าจะมีอ่างหมดเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็ออกมาหาดนะครับ ที่หาดก็จะมีร้านอาหารที่มากินเมื่อคืนเนาะ เปิดตลอด น่าจะเปิดตลอด เพราะผมลงมาเมื่อเช้า เก้าโมง สิบโมงเขาก็เปิดกันแล้วนะ เปิดกันเช้ามาก ร้านอาหารร้านแรกที่กินนะครับ เมื่อคืนก็อร่อยนะ ไม่แพง แต่เรทขั้นต่ำ ต่ำสุดก็คือหนึ่งร้อย ถึงประมาณสามร้อยอะครับ มาสองคนก็สั่งสามอย่าง สี่ห้าร้อยก็อิ่มแล้ว อันนู้นจะเป็นร้านหมูกระทะ เมื่อวานคนเยอะมาก อ่า นี่กลางตรงชายหาดที่ออกมาจากทะเลนะครับ น้ำก็ยังไม่ค่อยใสอะน้ำขุ่น ไม่ใสเลยทุกคน ตรงนี้ก็จะมีอีกร้านหนึ่งนะ คล้ายๆกันหมดเลย โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ ปึ๊บ มี
พระจันทร์จะตกแล้วพ่อ
สระ ครับ
ลืมเอาไฟฉายมา
นู่นมีออนเซ็นด้วย ไป
จะตกพระอาทิตย์จะตก
พระอาทิตย์จะตก นี่สวยมากครับ นั่งนี่พี่เขานั่งอยู่เลย นู่นไปนั่งนู่นเดี๋ยวถอดรองเท้า นี่ด้านบนของโรงแรมนะครับ